สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีปิดเสียงแจ้งเตือน เมื่อมีการรบกวนมากเกินไป เมื่อเราเข้าเป็นสมาชิกในไลน์ที่มีจำนวนคนเยอะๆ ทำให้มีการโพสต์ข้อความใหม่ๆ เป็นจำนวนมากๆ จึงมีเสียงดังแจ้งเตือนเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาจจะสร้างความรำคาญให้กับตัวเรา แล้วก็คนรอบข้างได้นะคะ เราสามารถลดการรบกวนนี้ได้ ด้วยการเข้าไปปิดเสียงแจ้งเตือนนะคะ วิธีการก็คือให้เราเข้าไปที่แอปนะคะ สมมุติว่าเราต้องการเข้าไปปิดที่ห้องนี้นะคะ ใช้นิ้วแตะเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อแตะเข้ามาแล้วนะคะ ให้มองหาขีดสามขีดที่อยู่ด้านบนขวามือนะคะ ใช้นิ้วแตะเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อแตะเข้ามาแล้วนะคะ ให้มองหาคำว่าปิดแจ้งเตือนนะคะ ใช้นิ้วแตะเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อเราปิดแจ้งเตือนแล้วนะคะ ให้กดลูกศรออกนะคะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าจะมีรูปลำโพงเด้งขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ เป็นการแสดงสถานะให้เราทราบว่าห้องนี้ได้มีการปิดเสียงแจ้งเตือนเอาไว้ เวลาที่มีการโพสต์ข้อความใหม่ๆนะคะ จะไม่มีเสียงดังแจ้งให้เราทราบ แต่ถ้าเราต้องการให้ห้องนี้นะคะ เปิดการแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่ง ให้เราใช้นิ้วนะคะ แตะไปที่ขีดสามขีดค่ะ แตะไปที่คำว่าเปิดแจ้งเตือนนะคะ กดลูกศรออกนะคะ เราจะสังเกตเห็นเลยนะคะว่าขอบด้านบน รูปลำโพงที่เมื่อสักครู่นี้ได้หายไปแล้วนะคะ อันนี้แสดงสถานะให้เราทราบว่า ห้องนี้ได้มีการเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้ เมื่อมีสมาชิกท่านไหนโพสต์ข้อความใหม่ๆเข้ามา เครื่องก็จะส่งเสียงดังแจ้งเตือนให้เราทราบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ